เอา เฮ้ย ไอ้โบ้เป็นไรวะมานั่งทำหน้าเบื่อเซ็งอ่ะ
เฮ้ย ก็ตามนั้นแหละพี่ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ
มีอะไรที่กูจะพอช่วยมึงได้เปล่าวะ
ไม่รู้ดิครับพี่ คนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ มันต้องให้ช่วยยังไงอ่ะ
เออเอานะกูคิดว่ากูช่วยมึงได้อ่ะ
ยังไงอะพี่
นู่นไงไอ้พวกข้างในนู่นน่ะ
พวกมันทำไมอ่ะพี่
แกล้งแย่มันดูเชื่อกูช่วยได้
พี่จะบ้าหรือไง คนทำงานอ่ะจะให้ผมไปแกล้งพวกมันได้ไง
ก็ไม่รู้สิวะแต่เวลากูเบื่อเซ็งอ่ะการแกล้งคืออันดับหนึ่งเลยนะเว้ยที่กูจะทำอ่ะ
ใครจะไปโรคจิตเหมือนพี่ล่ะ
เอ้าไอ้นี่งั้นกูไปละแล้วแต่มึงแล้วกัน
เดี๋ยวพี่บี้
นะอะไร
แล้วถ้าพวกนั้นโกรธจริงล่ะพี่
เฮ้ยมันจะไปยากอะไรวะมันก็พูดแค่คำเดียวอ่ะมันก็ไม่โกรธมึงแล้ว
คำว่าอะไรพี่
แค่หยอก
ไอ้บุ๋มไอ้บอม
เอออะไร มีอะไร
ได้ครับพี่ งานผมยังไม่เสร็จเลย
กูไม่ได้มาตรวจงาน
อ๋อมึงมีอะไรอ่ะ
รถพวกมึงหาย
เอ้า แม่งยังอยู่นี่หว่า
<laughs> แค่หยอกอะ
เดี๋ยวนี้มึงว่างมากเนาะ
โหพี่บู้วันหลังจะเล่นนี้นะครับ
เอาหน้าแค่หยอกอะ
ไปทำงานต่อดีกว่า
เฮ้ย อะไรวะ แค่หยอก โอ้ย
เอ้ย มีอะไรกินบ้างวะ เอ้า
หาอะไรอยู่อะ
ของกินดิ เมื่อวานมันยังเต็มตู้เลยนะเว้ยนี่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเกลี้ยงเลย มึงเห็นปะ
กูเอาไปทิ้ง
มึงเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งเพื่อ
ก็แค่หยอก
โอเค
เอาหน้าแค่หยอก
งั้นขอน้ำดิ
อ่ะได้ อ่ะ
จะเลยนะมึง
เอ้า อะไรวะแค่หยอก
อ้าว เฮ้ยเปิดไม่ออกว่ะ เฮ้ยใครเล่นอะไรครับ เฮ้ยใครอยู่ข้างนอกใครเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยใครเล่นอะไรครับ
แค่หยอกอ่ะ
เฮ้ยพี่บู้ ผมไม่เล่นนะครับ เฮ้ยผมไม่เล่นพี่บู้ เฮ้ย อ้าวให้เปิดให้กูด้วย
แค่หยอก อย่านะ
เออแม่ง ของลูกค้าคนนั้นเขาว่าไงวะ เอ้ยอีกแป๊บนึงมันก็เสร็จแล้ว
เอ้าเฮ้ย รถหายปะเฮ้ยไหนวะ
ว่าไอ้เฮียบู้ว่ะ
ใช่แน่เลย ดูดิ
เฮ้ยไอ้บู้
เฮ้ย
รถพวกกูอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่
รถพวกกูอยู่ไหนแล้วมึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
ใช่พี่ เอกฮาร์ล็อกเกอร์
คิดว่าไอพี่เอกไงดู texture เลย texture โอ้โห texture ดีซะด้วย
อันน่า
เร็วพวกไปรีบกลับบ้านเร็ว
มีคาถาด้วยเหรอเนี่ย
รีบกลับบ้าน
อันแน่
มีมีด
คาถาโชว์มีดป่ะ
มีมีดด้วยเดี๋ยวนี้มีมีด
มีมีด
รถใครอยู่ในสวนอ่ะ
ก็หลอกว่ะพี่
มันจอดอยู่3 คันอ่ะ
ช่วยด้วย แกล้งว่ามันแกล้งเราชัวร์
แกล้งแน่นอนเลย
อีกแล้วใช่ไหมบูมึงแกล้งใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีจ้างคนลงทุนชิบหาย เฮ้ยลุง
ลุง
มาแล้ว
เฮ้ยลุงลุงครับ ลุงครับ
ลุง
ถ่ายจริงหรือเปล่า
ลุง
ลุงครับ ลุง
ไปไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
เข้ามาปิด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  ล็อกหน้าต่างไว้ เบอร์อะไรวะตำรวจเบอร์อะไรวะตำรวจเบอร์อะไร
150พี่
ครับโอเคฮะใช่ใช่ใช่บริษัทเนี้ยบริษัทอะไรวะบริษัทอะไร
ขายขนมจีนพี่
ขายขนมจีน ไม่ใช่ขายขนมจีนครับบอมแบบจำกัดครับบริษัทตัดต่อวิดีโอครับครับผมครับครับเข้ามาเลยฮะใช่ใช่ไฟจะ ไม่ใช่ไฟไหม้ครับจะโทรหาตำรวจ191ไม่ใช่199โอเคฮัลโหลครับคุณตำรวจ ตำรวจไม่ว่าง เอาไงดี
ไม่รู้พี่
มันฆ่าคนนะเว้ย เชียร์ลูกค้าโทรมา โทรศัพท์อยู่ไหน ครับฮัลโหลครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมส่งงานไปให้นะครับครับ
เออคุณบุ๋มครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูงานที่บริษัทเลยนะครับเพราะว่าผมอาจจะผ่านไปทำธุระแถวๆบริษัทคุณพอดีไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อ เกรงว่าจะไม่สะดวกครับตอนนี้
ทำไมล่ะครับ
อืม คือ มันการเข้ามาที่บริษัทผมมันต้องทำตามธรรมเนียมครับมันต้องทำตามธรรมเนียมครับ
ธรรมเนียมอะไรเหรอครับ
เป็นธรรมเนียม การแกล้งครับผมถ้าใครเข้ามาที่บริษัทเนี้ยมันต้องโดนแกล้งก่อนครับมันเป็น มันเป็น ธรรมเนียมตั้งแต่สมัยก่อตั้งบริษัทแล้วครับครับ
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะงี้ไงครับผมเลยไม่อยากให้คุณลูกค้านะเข้ามามันอาจจะฟังดูแปลกหน่อยนะครับแต่ว่านั่นแหละฮะ
ผมชอบอ่ะน่าสนใจดีเดี๋ยวเสร็จธุระเดี๋ยวผมเข้าไปนะ
ชิบหายแล้วลูกค้ากู เฮ้ย เฮ้ยเฮียไฟดับได้ไงวะเฮ้ยมันเข้ามาบอกว่า
ไปตกพี่
ไฟตกอะไฟตกแค่อะไรมาดิเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดี
พี่บุ๋ม ลาก่อน
แค่หยอก
ไอ้บอม ไอ้บอม กูไปไอ้บอม
นี่คงจะเป็นบริษัทที่เราติดต่อมาสินะ ว่าแต่ทำไมมันรกจังเลยนะ เดี๋ยวนะ นี่คงจะเป็นธรรมเนียมการแกล้งสินะ
แค่หยอกแค่หยอกแค่หยอก แค่หยอก
เฮ้ย ไม่บูอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้มึงฟังก่อนฟังกูก่อนนะชีวิตของคนเรามีค่า กูขอร้องละนะมึงต้องเจออย่า ค่าของชีวิตคนเราอะมันมีเยอะเลยนะ ซึ่ง
แค่หยอก
ไปชูหน่วยเว้ยเฮ้ยไปกินข้าวกัน ไอ้เชี่ยบู มึงทำอะไรเนี่ย
แค่หยอก
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้บอกให้มึงแกล้งมันอย่างนี้ไอ้เหี้ยมันตายแล้วกู ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ว่ากูยุยงอีกไอ้เหี้ย ทำไงวะ